ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ ขายมีดนะครับ ดูครับเรนโบว์เล่มนี้ครับ ดู ด้ามนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ 5.5 นิ้วครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว กว้างอยู่ที่ 2.5 นะครับ สันนี้ 6 มิลครับ น้ำหนักนี้พอดีเลยครับ นะครับทดสอบความคมให้ดูนะครับ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ นะครับ ครับดูครับ คมยังเหมือนเดิมนะครับ ครับเล่มนี้อยู่ที่ราคา700รวมส่งนะครับ ดูนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็เพิ่มอีก50 บาทนะครับ แต่เล่มนี้มีเจ้าของนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ